พงศาวดารภูตเทพตอนที่สองร้อยแปดสิบห้าถึงตอนที่สองร้อยแปดสิบหกเอาละครับก็จริงๆวันนี้ต้องเป็นสัปยุทธ์นะครับเราโดนแทรกด้วยพงศาวดารภูตเทพอีกแล้วครับเพราะงั้นถ้าใครมาถามว่าเรื่องนี้มาตอนไหนนะครับบอกไม่ได้นะครับพี่รอบาทเดียวคนเดียวเลยนะครับคือในเว็บคิงมังงะครับถ้าเขาลงให้ตอนไหนพี่ถึงเอามาทำได้นะครับเพราะงั้นเรื่องนี้พี่ไม่ได้แปลเองนะครับแต่ถ้ามาตอนไหนแล้วพี่บังเอิญไปเห็นนะครับเดี๋ยวพี่ก็จะแทรกให้กลางคันอย่างนี้เลยครับผมถ้ายังไงเราก็ไปติดตามกับพงศาวดารภูตเทพกับตอนที่สองร้อยแปดสิบห้าและตอนที่สองร้อยแปดสิบหกกันเลยดีกว่าครับโอเคครับณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับเนื่องจากว่าทางช่องเราเคยใช้ภาษาไทยของเพจบาทเดียวนะครับและตอนนี้ยังคงใช้คำแปลของเพจบาทเดียวอยู่นะครับซึ่งใครที่ค้างนะครับอยากอ่านตอนล่าสุดทันจีนนะครับส่วนภาพนี้ก็คือช่องทางการโดเนทให้เพจบาทเดียวนะครับสามารถไปติดต่อเพจบาทเดียวที่ใต้ description นี้ได้เลยนะครับใคร donate เกินหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปนะครับติดต่อส่งสลิปได้ที่เพจบาทเดียวนะครับเพื่อเข้ากลุ่มกาแฟและอ่านตอนล่าสุดทันจีนก่อนใครได้เลยนะครับจินตานพูดแบบนี้ได้ยินแล้วแปลกๆนะไม่ว่าจะเรียกอะไรก็ตามก็หวังว่ามันจะไม่มากัดกินกระโปรงของข้าอีกแล้วกันท่านก็อย่าไปหลอกล่อมันต่อหน้าละกันเฮ้อพวกเราขึ้นไปชั้นหกเลยไหมพี่สาวยู่เหยียนอืมชั้นห้าเองก็ไม่มีเพลิงทมิฬอยู่แล้วด้วยข้าเองก็จำเป็นต้องฝึกฝนเหมือนกันแต่ชั้นที่หกนี่น่าจะมีเพลิงทมิฬไม่ธรรมดาแน่ๆแต่จอมมารมันก็คงไม่กล้าทำอะไรพวกเราเช่นกัน อ่ะจะเดินตามข้าหรือไงกันมานี่มา ขาของเจ้าน่าจะเดินไม่ถึงทำแบบนี้จะได้เดินไปด้วยกันได้เหรอนะนี่น่ะเหรอชั้นที่หกเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยจอมมารไม่อยู่แล้วงั้นเหรอชั้นนี้ราวกับอยู่ภาพลวงตาเลยแฮะภาพลวงตาพี่ยู่เหยียนก็สัมผัสถึงมันได้เช่นกันใช่ไหมอืมดูเหมือนว่าที่นี่จะเป็นพื้นที่มิติที่มีพลังที่แข็งแกร่งล้อมรอบไปทั่วบดบังสายตาของพวกเราโหคงทดสอบฝีมือละสินะเนี่ยช่างมันละกันขอแค่ฝึกฝนสัมผัสถึงสภาวะจิตได้ก็เท่ากับผ่านการทดสอบแล้วนี่นาที่แห่งนี้มีพลังของเพลิงทมิฬคุมจนมากพอแล้วข้าแค่ต้องเข้าใจมันให้ได้ก็พอเจ้าวางใจเถอะข้าจะคอยปกป้องเจ้าเอาไว้ให้เอง ก่อนหน้าที่ฉันนั้นข้าเองก็สัมผัสได้ถึงสภาวะไร้จิตได้เพียงเบาบางแต่น่าเสียดายที่จินตานเกิดมาพอดีเลยสภาวะนั้นหยุดนิ่งไปแต่ทว่าตอนนี้กลับสัมผัสได้อีกครั้งหนึ่งแล้ว ไม่มีจุดเริ่มต้นก็ไม่มีจุดสิ้นสุดโฮโฮโฮ มีจิตวิญญาณที่ไหนไม่รู้เข้ามาในห้วงทะเลวิญญาณของข้าแถมยังมีจิตสังหารอยู่เต็มไปหมดแสดงว่าไม่ได้มาดีสินะในที่สุดก็ได้พบกับผู้สืบทอดอีกคนในที่แห่งนี้ข้านั้นไม่รู้เลยว่าผ่านไปนานกี่ปีแล้วแต่ยามนี้ข้ามีโอกาสที่จะได้ออกไปเห็นเดือนเห็นตะวันแล้ว คงเป็นผู้สืบทอดของจักรพรรดิคงหมิงแน่ๆเจ้าหมอนี่คิดจะโจมตีเขตแดนพลังวิญญาณของข้างั้นสินะคิดจะยึดครองร่างของข้าเจ้าคิดว่าข้าง่ายขนาดนั้นเลยหรือ รู้จักวิธีย่อขนาดทะเลวิญญาณได้ด้วยพร้อมทั้งใช้พลังสัจธรรมเพื่อต่อต้านอายุขนาดนี้กลับทำได้ขนาดนี้นับว่าไม่เลวเพียงแต่คิดจะต่อต้านข้าไม่มีทางซะหรอก เจ้าวิญญาณนี่รู้วิธีหลบเลี่ยงพลังสัจธรรมของข้าได้ด้วยชักต่อกรยากแล้วสิแพนด้าคมเขี้ยวอสูรอสูรเงาพาย เจ้าเด็กนี่มันเป็นใครมาจากไหนกันแน่นอกจากพลังสัจธรรมทั้งสามรูปแบบแล้วก็ยังมีจิตอสูรถึงสองตัวเลยงั้นหรือ มันจะแข็งแกร่งเกินไปแล้วทะเลวิญญาณของข้าราวกับจะระเบิดออกมาได้เลยนะเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่าร่างนี้มันยอดเยี่ยมกว่าที่ข้าคิดไว้เสียอีกดูท่าแล้ววันนี้ข้าคงเหยียนจะต้องคว้ามาให้ได้เจ้าผีเฒ่าบังอาจมาลุกล้ำขอบเขตวิญญาณของข้าออกไปซะไม่เช่นนั้นก็อย่ามาโทษข้าที่ไม่เกรงใจก็แล้วกันกับข้าจะไม่เกรงใจงั้นหรือดูท่าว่าเจ้าจะมั่นใจในตัวเองเกินไปแล้วแม้ว่าข้าจะเหลือเพียงแค่จิตวิญญาณแต่ก็มากพอที่จะจัดการกับคนอย่างเจ้าได้ขอโทษด้วยนะสหายของข้าข้าจำเป็นต้องใช้เขตทะเลวิญญาณของพวกเจ้าเข้าช่วยค่ายกลวิญญาณคิดไม่ถึงเลยว่าเจ้าจะสามารถควบคุมพลังวิญญาณได้ด้วยแต่ทว่ามันก็คนละชั้นกับข้าอยู่ดี พลังสัจธรรมในร่างเกิดความอลหม่านขึ้นที่ภายในเป็นไปได้หรือเปล่านะที่ฝึกฝนแล้วจะเกิดปัญหาเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย พลังวิญญาณของข้ายังไม่แข็งแกร่งมากพอแต่ทว่าก็ยังพอต้อนเขาจนมุมได้แต่ก็เกรงว่าจะพ่ายแพ้อยู่ดีจำเป็นต้องลองเสี่ยงลงมือดูแล้วห้วงทะเลวิญญาณของข้ามันยังมีของบางอย่างที่น่าสะพรึงกลัวอยู่แม้แต่ตัวข้ายังหวาดกลัวมันเช่นกันเออสิ่งนี้มันบ้าอะไรกันเนี่ย อ๋อ เจ้าเถาวัลย์นี่มันกำลังดูดข้ากลืนข้าเข้าไปแย่ละสิไม่คิดเลยว่าเจ้านี่มันจะทำได้ขนาดนี้ไม่ได้การละต้องทิ้งร่างนี้ซะแล้ว คิดจะหนีไปไหน บัดซบออกมาแล้วยังจะตามมาอีกงั้นหรือเจอแล้ว ข้าจะช่วยเจ้าเองเนี้ยหลี่ แย่แล้ว นี่คงเป็นจิตวิญญาณที่ถูกฝึกฝนมานานพอสมควร ซึ่งพี่สาวเทพธิดาน่าจะไม่ใช่คู่มือกับมันแน่ๆ ดูท่าว่าข้าคงต้องเข้าไปช่วยนางแล้วล่ะ แก่นกลางจิตวิญญาณของพี่ยู่เหยียนกำลังอ่อนแอลง ฮ่าฮ่าคิดไม่ถึงเลยว่าคนอย่างข้าจะตกอับเอาได้ขนาดนี้ ต้องมาแย่งชิงร่างกายสตรีช่างอดสูเป็นบ้า แต่ข้าไม่มีทางเลือกแล้ว ไม่เช่นนั้นวิญญาณจะบาดเจ็บหนักเอาได้ หากข้าไม่หาร่างใหม่ให้เจอแล้วล่ะก็ข้าอาจจะถูกทำลายได้ลงทันที ไปตายซะ พี่สาวเทพธิดาพวกเรามาร่วมมือกำจัดเขากันเถอะ เจ้าเด็กนี่กล้ามาขัดขวางข้าอีกแล้วสินะ รอข้าฟื้นคืนชีพได้ก่อนเถอะ ข้าจะเอาร่างเจ้ามาฉีกเป็นชิ้นๆ พร้อมบดขยี้กระดูกให้เป็นผุยผงให้ดู อย่าได้แม้แต่จะคิด ฮ่าฮ่าคิดจะจัดการกับข้ามันไม่ง่ายหรอกนะ แย่แล้วสิ มันตั้งใจที่จะเล่นงานจิตวิญญาณของพี่ยู่เหยียนนี่นา ดูท่าแบบนี้ข้าคงช่วยนางไม่ได้แล้วแน่ๆ ต่อไปก็คงเหลือแต่จิตวิญญาณต่อสู้กันและกันแล้ว เจ้าจิตวิญญาณตัวนั้นกำลังแข็งแกร่งมากขึ้น และลมปราณของพี่ยู่เหยียนเองก็กลับอ่อนแอลงเรื่อยๆ ใกล้หายไปแล้วสิ เกิดอะไรขึ้น ความทรงจำนี้มัน นี่มันเป็นความทรงจำสมัยที่ข้ายังเป็นมนุษย์อยู่อย่างนั้นเหรอ ข้ากลับมาคืนชีพอีกครั้งแล้วหรือไงกัน ฮ่าฮ่าฮ่าพวกมนุษย์ก็ต่างมีความรู้สึกที่สูญเสียแบบนั้นนั่นแหละ จิตวิญญาณของเจ้าจะถูกข้าช่วงชิงไปในไม่ช้า ความทรงจำเหล่านี้จะมีประโยชน์อะไรล่ะ โถ่เว้ยจิตวิญญาณของพี่ยู่เหยียนคงใกล้จะสิ้นสุดแล้วสินะ ฮ่าฮ่าอีกเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นที่ข้าจะได้ฟื้นคืนชีพแล้วฮะในจิตวิญญาณของนางนั้นยังมีอะไรอยู่อีกอย่างนั้นเหรอ นั่นมันไฟนี่นา อ๋อ นี่เจ้าคือ ฮะร้อนแฮะ เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ฮะ แล้วจิตวิญญาณของนางตอนนี้สรุปเป็นของยู่เหยียนหรือเปล่านะ อ่ะ รีบปล่อยข้าเร็วๆเลยนะ เอ๊ะ ความรู้สึกนี้นี่น่าจะเป็นมิสาวยู่เหยียนแน่ๆ แต่รู้สึกแปลกๆจัง ท่านไม่เป็นอะไรใช่ไหม แล้ววิญญาณนั่นล่ะ จิตวิญญาณนั้นถูกพลังชีวิตของข้าเผาไหม้ไปแล้วล่ะ ไม่มีอะไรแล้ว แบบนี้นี่เองข้าก็รู้สึกว่าเขานั้นถูกแผดเผาไปเหมือนกัน งั้นข้าฝึกฝนต่อเลยนะ อืม ที่แท้ข้านั้นไม่ได้มาจากโลกใบนี้ ในช่วงชีวิตของข้าที่โลกนั้นคืออะไรกันนะ นี่ข้าแท้จริงมาจากไหนกันนะ บางทีหลังจากที่ข้าฟื้นคืนพลังเรียบร้อยแล้ว คงจะได้กลับไปยังโลกแห่งนั้น เพื่อหาช่วงชีวิตของข้ากลับคืนมาได้แน่ โลกนี้ก็เป็นอีกโลกหนึ่งที่ข้าควรจะเก็บเกี่ยวความทรงจำเอาไว้ ยิ่งถ้าหากได้เห็นเด็กคนนี้ในสายตาแล้วล่ะก็ข้าเองก็ไม่รู้ว่าเขานั้นจะเติบโตได้มากแค่ไหนกันแน่
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ไลน์ช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับพงศาวดารภูตเทพนะครับ อยากจะบอกเนี้ยหลีว่า อื ทำแบบนี้นี่คุ้มค่าคุ้มราคาเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างด้วยนะครับทำแบบนี้ไม่กลัวจื้อวินกับหนิงเอ๋อมาตบเอาเหรอครับ <laughs> โอเคครับสำหรับสัปดาห์นี้พงศาวดารภูตเทพก็ถึงตอนล่าสุดไปแล้วนะครับ ส่วนตอนต่อไปจะมาตอนไหนก็ขอบอกเหมือนเดิมนะครับ รอคุณบาทเดียวลงให้นะครับ ถ้าลงให้ตอนไหนแล้วเดี๋ยวผมจะรีบทำตอนต่อไปให้นะครับ สวัสดีครับ